สวัสดีครับป้าแตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ผมมาติดตามแนวทางความฝันของป้าแตครับในงวดของวันที่1 กุมภาพันธ์ 68 ครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ก่อนอื่นก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับป้าแตด้วยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเลขของป้าแตก็เข้าอีกแล้วเนาะป้าแต
จ้า
ครับก็คือเข้าคลิปโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมคือคลิปที่2ครับ ที่ป้าแตฝันเห็น คุณตาเนาะ
จ้า
ครับก็คือแฟนของป้าแตครับท่านผู้ชมครับ
จ้า
มาหาครับแล้วป้าแตก็ได้แต่ง
แต่งข้าวแต่งผ้าขาวให้เพิ่นกิน
ผ้าข้าวให้ ก็คือคุณตากินเนาะแล้วพอเขาได้กินอิ่มหนำสำราญเขาก็ไปนั่งอยู่ตรงในเล้าเนาะแล้วตรงข้างๆเล้าก็ป้าแตเห็นเลข
แม่น ต้น
ครับเห็นเลข53กับ97 ครับเลขก็ออก79เนาะป้าแต
จ้า จ้า
ครับ ป้าแตเองก็ฝันแม่นมาหลายงวดแล้วเนาะ
จ้า
ครับ ก็ลองติดตามดูครับสำหรับงวดนี้ครับเพื่อเลขของป้าแตจะเข้าอีกครับ วันนี้ป้าแตก็ได้แนวทางตัวเลขแล้วเนาะครับ
จ้า
ป้าแตฝันตั้งแต่มื้อไหนครับผม
ฝันเอง ขึ้น เลขออกแล้วนั่นล่ะ
ก็คือคืนตองวัดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นโตงวดเลยงวดนี่
อืมครับครับ ก็ผ่านมาได้หลายมื้อแล้วเนาะป้าแต
ผ่านมาได้หลายมือ
ครับโอเคครับเดี๋ยวให้ป้าแตเริ่มเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเนาะ
จ้า
ครับ เริ่มเลยครับป้าแตฝันว่าจังไดแน่ครับผม
ไอ้ฝันแล้วก็ฝันเห็นผีเฒ่าพ่อ
ครับ
แล้วก็มีเด็กน้อยนำผู้หนึ่ง
อืม
แล้วบัดนี้ไอ้ฝันเห็นเพิ่นแล้วแล้วบัดนี้ก็เด็กน้อยนั่นมันสิย่างมาเฮือน มันสิย่างมาเฮือนผัดมีห้างมดแดงสองห้าง
ครับ
แล้วว่าก็บอกมันย่านมดแดงกัดก็ให้มันย่างไปหันเด้อสูเด้อว่าซั่น บัดนี้ก็มาก็ มาฝันเห็นผีเฒ่าพ่อแล้วก็ว่ามีป้าอยู่สองโตแล้วว่าขาป้าให้แน่แล้วว่า
ครับ
ขาป้าให้แน่บัดเอาค้อนไปตีหัวมันตัวหนึ่งหัวเป้ ตัวหนึ่งหัวมันเป้แล้วก็ตัวหนึ่งก็เอาเสียมสับ
ครับ
สับแล้วแล้วก็ไป แล้วก็ไปอัน บ่อป้ามีบ่อป้าหมองบ่อหนึ่งเลี้ยงป้ามีตั้งแต่ป้าคอน้อย
ครับ
กำลังเป็นลูกคอกนี่ล่ะ
ครับ
แดงๆ แล้วไป
อืม
น้ำอีหยังจังสิไหลขึ้นเทิง
ครับ
ไหลขึ้นไปทางเทิงแล้วบัดนี้ก็เป็นตองหลองอยู่ทางเทิงก็อุ้ย มันขึ้นไปจังสันมันกัดสิตายแล้วว่าสันป้าน้อยนั่น
อืม ครับ
ลูกป้าน่ะก็เลยเอามือกอบ เอาลงมาไว้ในน้ำไว้ในน้ำ
ครับ
แล้วบัดนี้ก็เลย ฝันว่าผีเฒ่าพ่อนั่นมาเว้า บอกเลข เรามาบอกว่า 890เพิ่นว่า
ครับ
ไอ้ผีเฒ่าพ่อมาบอก ก็จังว่าเราก็ตายแล้วล่ะ
อ๋อ
ก็จังว่าอัน
ป้าแตฝันส่ำนี้แม่นบ่ครับ
แม่นก็บ่ยาว
ก็คือเพิ่นบอกเลขนี่สุดท้ายก่อนสิตื่น
แม่นก่อนสิตื่นกับเรามาบอกเลข
อ๋อ890
890
ครับ แล้วแต่ก่อนป้าแตเคยฝันเห็นเลาบ่ตั้งแต่เลาตายไปนะครับ
แต่ต้นใต้น่ะก็บ่ฝันเห็นจักเทื่อดอกตั้งแต่ก่อนยังเป็นคนอยู่พุ่น กับ
บ่ตอนที่เลาเสียไปแล้วนะครับป้าแต
แต่ตอนเราเสียนี่บ่ฝันเห็นแต่ก่อนเคยฝันเห็นเราตั้งแต่ก่อน อยู่ตั้งแต่เราบ่ทันตาย
อ๋อ
เทื่อหนึ่ง
ครับครับ เลาตายไปตอนอายุจักปีครับป้าแต
แล้วตายนั่นอายุเรา78
อ๋อก็คือพ่อของป้าแตเสียตอนอายุ78ปีแต่ตั้งแต่เลาเสียไป
แม่น บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
เพิ่งมาฝันเห็น
กำลังมาฝันเห็น
ครับแต่ตอนเลามีชีวิตอยู่น่ะฝันเห็นเลาอยู่
ตอนเรามีชีวิตนั่นก็ฝันเห็นเราอยู่
ครับ ฝันเห็นเลานั่นเลามาเฮ็ดหยังครับป้าแตตอนนั้น
จักแม่นอันมาเฮ็ดหยังดอกต้นนั่น แต่ว่า
จำบ่ได้แล้ว
จำบ่ได้
อ๋อ
แต่ว่าอัน เลขก็เคยออก ฝันเห็นเราตั้งแต่ก่อน ถือกระซื้อถือกันละเราว่าโอ้ยพอบ่ทันตายกะ ได้ไปบอกเลขอะเนาะระวังสิ ถือได้อีพอไปบอกเลขข่อยถือกว่าซั่นแน่คนบ่ทันตายไปบอกเลขก็ถือเนาะระวังสิ
ครับ
ก็จังว่าบ่ฝันเห็นเราจ้าเถื่อแต่อันเราตายนั่น
แต่เราเสียไปเนาะ
เราเสียแล้วแล้วบัดนี้กำลังมาฝันเห็นนี่
ครับ ไอ้ป้าแตตอนที่เราบอกตอนนั้นเราบอกเลขหยังจำได้บ่ครับ
ออก90เลขงวดนั่น
อ๋อแล้ว เราเคยบอกเลข90
แม่นถือตีงวดนั่นซื้อเอาเองเลยถือเลย
อ๋อแต่รอบนี้เรามาบอก890
แม่นรอบนี้เรามาบอก890
อืมครับครับ ท่านผู้ชมครับ คือว่าป้าแตนะครับฝันในรอบนี้ก็คือฝันเห็นพ่อของตัวเอง
แม่น
ที่เสียชีวิตไปเนาะ
แม่น
ครับ ก็คือว่าเห็นพ่อเห็นเด็กเด็กประมาณกี่ขวบนะครับป้าแต
เด็กประมาณ5 ปี
ประมาณ5 ขวบ เป็นคนที่ป้าแตรู้จักบ่ครับเด็กน้อยคนนี้
บ่ฮู้ เด็กน้อยนั่น
อ๋อ ครับก็คือป้าแตไม่รู้จัก
บ่ฮู้จัก
ครับรู้จักแต่พ่อของตัวเองครับ
แม่น
แล้วคราวนี้เห็นปุ๊บ แล้วก็จะเห็น รังมดแดงด้วย
เออห้างมดแดงสองห้างมันว่ามันสิเมื่อบ้านก็บอกให้มันเมื่อ
ครับ ครับ ครับใครเข้าไปก็พ่อของป้าแตบอกครับหรือว่าเด็กน้อยไปคนเดียว
เด็กน้อยไปคนเดียว
แต่พ่อนะอยู่ตรงนั้น
พ่อน่ะก็อยู่หันล่ะ
ครับหลังจากนั้นพ่อบอกให้ป้าแตเนี่ย
ขาป้าให้
ฆ่าปลาให้
ขาป้าให้กับตัวหนึ่งเอาค้อนตีหัวมันเป้เด็ดเป็ด
ครับ
แล้วบัดนี้ตัวสองเอาเสียมสาบหัวมัน ขาดครึ่ง
ครับ อ๋อแล้วหลังจากนั้นป้าแตก็ไปกอบเอาปลา
กับมันไปกับอันมีป้าน้อยอยู่ใน
ครับ
อันสานั่น
ครับ
สาอีหยังจังขึ้นไปไหลขึ้นน้ำไหลขึ้นไปเทิงๆมันเป็นบวกตรงรอง
ครับ
ก็เลยยานมันตายก็เอามือกอบลงมาใส่น้ำไว้
ครับก็เสร็จจากนั้นก็ได้ยินเสียงพ่อบอกเลข ครับก็จะมีประมาณนี้
แม่น จ้า
ความฝันเนาะ
จ้า
อ๋อครับครับเลขที่บอกก็คือ890
แม่น
ครับท่านผู้ชมครับก็มีประมาณนี้ก่อนนั้นป้าแตเคยฝันเห็นพ่อพ่อเคยบอกเลข90ตอนที่มีชีวิตอยู่เนาะแต่เป็นความฝันที่ฝันเห็นท่านเนาะครับ
แม่น แม่นแม่น
คราวนี้ท่านเสียชีวิตไปนานแล้วครับเสียชีวิตไปตอนอายุ78ปี
จ้า
ครับป้าแตว่าป้าแตก็เลยจะยึดเอาตัวเลขที่พ่อบอกเลย
จ้า
คือบตีตัวเลขเพิ่มเติมแล้วมันบอกครับ
บ่
ยึดเอาตัวที่ได้ยินเลย
เอาโต๊ะที่ได้ยินแต่ความฝันก็แล้วแต่ผู้ชมสิแปลเอาเด้อ
แปล ครับแปลว่าครั้งนี้นี่ป้าแตตั้งแต่พ่อเสียไปเนี่ยป้าแตฝันเห็นพ่อเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกบ่เคยฝันเห็นเราจ้าเกลือเราตายไปนี่จ้ะ
ครับครับหน้าตาเราเป็นจังไดครับป้าแตครับในความฝัน
จากก็บ่เห็นหน้าเรา จะได้ยินแต่เสียง
แต่จำได้
จำได้พอ
อ๋อครับตัวเลขคือตัวนี้เนาะป้าแตเนาะ
จ้ะ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับป้าแตยึดเอาตัวนี้เลยครับ
ยึดเอาตัวนี้ล่ะโต๊ะพ่อบอก
ครับ890
890แล้วนี่ก็อายุเพิ่นก็ว่าเพิ่นตายก็เลยเอาศูนย์ใส่
ครับ
ก็78จ้ะ
078เนาะครับ
จ้ะ
890ก็ระวัง860ไว้ด้วยเนาะครับท่านผู้ชมครับก็มีประมาณนี้เนาะป้าแตเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับโอเคครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับเดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายของป้าแตผมจะมาติดตามความฝันให้อีกครั้งหนึ่งครับป้าแตก็เลขเข้าบ่อยมากเนาะช่วงนี้
เข้าตลอด
ครับมันเป็นบางช่วงเหมือนกันนะป้าแตเนาะ
งวดนี้ซื้อ97เจ๋งๆเลย <laughs> ว่าบ่กลับก็บอกให้กลับก็บ่กลับก็จังว่ามา
อ๋อ อ๋อ
ได้ยินคำแก้วว่าโอ้ยสลบน้ำเล็กหัวขวนหัวโหดสวนเก่าหัวขวนผู้เดียวก็สิว่าพี่เป็นพี่บ่าแล้วว่าซั่น
ครับ โอเคเนาะป้าแตเนาะครับก็มีประมาณนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เล่ามาก็คือแนวทางความฝันครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีครับรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับขอบคุณป้าแตมากๆครับขอบคุณครับ
จ้า สวัสดีค่ะ